วันนี้ผมได้รับความรู้สึกที่เหนือกว่า จาก New GWM Tank 500 Diesel กับความหรูหราที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด เหนือกว่าทุกความสะดวกสบาย ทั้งคนขับและคนนั่ง เหนือกว่าเรื่องความปลอดภัย ด้วยเทคโนโลยีเพื่อการปกป้องขั้นสุด สวัสดีแท้งโทรหาผู้จัดการ เหนือกว่าในทุกการเชื่อมต่อ เหนือกว่าด้วยขุมพลังดีเซล มอบสมรรถนะเต็มเปี่ยม พาคุณไปไกลกว่าที่เคย ตอบโจทย์ทุกความต้องการในทุกรูปแบบของชีวิต เหนือกว่ารถยนต์ที่คุณเคยรู้จัก เพราะนี่คือ New GWM Tank 500 Diesel Go Beyond ใช้ชีวิตให้เหนือกว่า